สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยค่ะ เกี่ยวกับเฉินจื้อ แล้วก็อาณาจักร Prince Group ที่กัมพูชา คือดูภายนอกเนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะคะ ด้านอสังหาการลงทุน แต่ว่าเบื้องหลังนี้สิคะ กลับไปพัวพันกับเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ครั้งใหญ่ที่แบบสร้างความเสียหายไปทั่วโลกเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะเทือนวงการมาก โดยเฉพาะตอนที่ทางการสหรัฐเขาไปยึด bitcoin ได้ จำนวนมหาศาลเลยนะฮะ กว่า 127,000 BTC
โห เยอะมากเลยนะคะนั่น
ครับ มูลค่าตอนนั้นก็ราวๆ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐได้ ก็คือเป็นการยึดทรัพย์สินดิจิทัลครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยก็ว่าได้ครับ มันทำให้เราเห็นเลยว่า องค์กรอาชญากรรมยุคใหม่เนี่ยมันซับซ้อนจริง ๆ ครับ ซับซ้อนแบบไม่น่าเชื่อ
เป็นตัวเลขที่มหาศาลจริง ๆ ค่ะ การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพาไปดูกันนะคะว่าเฉินจื้อเนี่ยเขาสร้างอาณาจักรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ทางการเริ่มตามรอย จนไปถึงขั้นเปิดโปงครั้งใหญ่ได้ขนาดนี้ แล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะมาดูกันว่ามีบทเรียนอะไรสำคัญสำคัญซ่อนอยู่ในเรื่องนี้บ้าง ข้อมูลทั้งหมดที่เรามาคุยกันวันนี้ก็มาจากการถอดความเนื้อหาวิดีโอที่เขาเจาะลึกเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า อะไรคือเบื้องหลังการผงาดขึ้นมาของ Prince Group คะ
ครับ คือ Prince Group เนี่ยเขาสร้างตัวตนขึ้นมาแบบเป็นบริษัทชั้นนำในกัมพูชาเลยนะครับ ภาพลักษณ์ภายนอกนี่คือ โอ้โหสำเร็จยิ่งใหญ่ทำธุรกิจเยอะแยะไปหมดทั้งอสังหาริมทรัพย์ การเงิน การท่องเที่ยว เทคโนโลยี
มีโครงการใหญ่ ๆ ให้เห็นเลย
ใช่ครับ มีโครงการใหญ่ ๆ เป็นรูปธรรมเลยตึกสูงระฟ้า ศูนย์การค้าใหญ่ ๆ คือสิ่งเหล่านี้มันสร้างความเชื่อมั่นให้คนทั่วไป แล้วก็นักลงทุนจำนวนมากเลยครับ ว่าแบบ เออ นี่คือธุรกิจที่มั่นคงถูกกฎหมายแน่นอน
แล้วตัวของเฉินจื้อเองล่ะคะ เขาเข้ามีบทบาทสำคัญยังไง ดูเหมือนจะเป็นคนดังพอสมควรเลย
เฉินจื้อนี่พื้นเพเดิมมาจากจีนนะครับ แต่ว่าได้สัญชาติกัมพูชา เขาสร้างภาพลักษณ์ของนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ ไฟแรง แล้วก็ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุอย่างน้อย ร่ำรวย มีหน้ามีตาในสังคมชั้นสูง เป็นที่รู้จักเลยว่าเป็นนักธุรกิจยุคใหม่ที่มองการไกล
อืม
และเขายังแสดงตัวว่าเป็นคนชอบงานศิลปะด้วยนะ มีซื้อภาพวาดแพงๆ ลงทุนในของหรูๆ แล้วก็ออกงานสังคมบ่อยๆ ในฐานะคนใจบุญ ภาพลักษณ์นี่คือสร้างมาดีมากครับ
การสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีขนาดนี้มันมีความสำคัญยังไงคะในมุมมองของเครือข่ายนี้ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนเลย
โอ้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ ของทั้ง Prince Group และตัวเฉินจื้อเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลือกนอกนะครับ แต่มันคือเรียกว่าเป็นกลยุทธ์หลักอย่างหนึ่งเลยก็ได้ ความน่าเชื่อถือระดับเนี้ยมันเหมือนเป็นเกราะกำบังชั้นดีเลยครับ ช่วยให้กิจกรรมผิดกฎหมายที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยดำเนินไปได้โดยที่คนไม่ค่อยสงสัยในตอนแรก
อ๋อ
มันสร้างความไว้วางใจ จนทำให้คนหรือแม้แต่หน่วยงานบางที่อาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่างไปได้เลย
หมายความว่าธุรกิจที่ดูถูกกฎหมายพวกนี้ จริง ๆ แล้วถูกใช้เป็นฉากหน้าเพื่อทำอย่างอื่น
ถูกต้องครับ เบื้องหลังภาพสวยๆ นั่นแหละครับ เฉินจินกับทีมงานเขาก็สร้าง แล้วก็ควบคุมเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบลับๆ เลย มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการหลายแห่งในกัมพูชา ซึ่งในนั้นก็มีพนักงานเยอะมากที่ถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงเหยื่อทางออนไลน์ ที่เราเรียกกันว่า scam work นั่นแหละครับ
โห
กิจกรรมพวกนี้มันทำเงินมหาศาลแบบผิดกฎหมาย ซึ่งเงินส่วนหนึ่งก็ถูกเอากลับมาใช้จ่ายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ดีๆ ต่อไปอีก เช่น ซื้อบ้านหรู ซื้อเรือยอชต์เพื่อตอกย้ำว่ารวยจริง มีอิทธิพลจริง
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะคะ ที่ทำให้ทางการสหรัฐเรื่องหันมาสนใจ แล้วก็เข้ามาสืบสวนเรื่องนี้ ความรวยที่มันดูโตเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ
มีส่วนมากเลยครับ คือความมั่งคั่งมหาศาลที่มันดูเหมือนเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เริ่มรั่วไหลออกมาด้วย ทำให้ทางการสหรัฐเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ ที่มาของรายได้มันคืออะไร Prince Group โปร่งใสจริงหรือเปล่า การสืบสวนเบื้องต้นก็เลยเริ่มขึ้น เพื่อจะดูว่าไออาณาจักรธุรกิจที่ดูดีไม่มีที่ติเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม
อือฮึ
ซึ่งไอจุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยแหละครับที่ค่อยๆนำไปสู่การเจอความจริงที่น่าตกใจ แล้วก็ปฏิบัติการยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ในเวลาต่อมา การเข้าใจเรื่องการเติบโตกับภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นนี่แหละสำคัญมากครับ จะได้เห็นว่าเครือข่ายเขามันซับซ้อน แล้วก็ฉลาดจริง
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกถึงกลไกการหลอกลวงที่เรียกว่า Pig Butchering ที่เขาใช้กันดีกว่าค่ะ มันทำงานยังไงแล้วทำไมถึงได้ผลคะ
ๆ ครับ Pig Butchering หรือเชือดหมูเนี่ยมันเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกกลโกงที่แบบผสมผสานเรื่องจิตวิทยากับเทคโนโลยีเข้าด้วยกันเลยนะครับ พนักงานที่ถูกบังคับให้ทำงานเนี่ยเขาจะสร้างโปรไฟล์ปลอมๆขึ้นมาในโลกออนไลน์ แล้วก็เริ่มเข้าไปตีสนิทสร้างความสัมพันธ์กับเหยื่อ
อ๋อ
อาจจะมาในแนวความรักความเสน่หา หรือว่าเสนอโอกาสทางธุรกิจดีๆ ให้ แล้วก็ค่อยๆ ใช้เวลาสร้างความไว้วางใจไปเรื่อยๆ เหมือนกับขุนหมูให้มันอ้วนก่อนนะครับ
พอเหยื่อเริ่มเชื่อใจสนิทใจแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ทีนี้พอความสัมพันธ์ความไว้วางใจมันถูกสร้างขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้ว พนักงานก็จะเริ่มชักชวนหรือหลอกล่อให้เหยื่อเอาเงินไปลงทุน ในแพลตฟอร์มปลอมๆที่เขาสร้างขึ้น หรือไม่ก็โอนเงินเข้าบัญชีที่เครือข่ายควบคุมอยู่ อาจจะอ้างว่า เอ้ย เป็นโอกาสทำกำไรเร็วๆนะ หรือช่วยแก้ปัญหาการเงินบางอย่างให้ได้
แล้วเหยื่อก็หลงเชื่อ
ใช่ครับ พอเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไปปุ๊บ ก็เหมือนโดนเชือดหมูนั่นแหละครับ เงินนั้นก็หายวับไปกับตาเลย
ฟังดูโหดร้ายแล้วก็เลือดเย็นมากๆเลยนะคะ แล้วสภาพการเป็นอยู่ของพนักงานที่ถูกบังคับให้ทำเรื่องพวกนี้ในศูนย์ปฏิบัติการล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง มันต่างจากภาพออฟฟิศที่เรานึกกันไว้เยอะไหมคะ
โอ้โห สภาพความเป็นจริงนี่ห่างไกลคำว่าออฟฟิศมากเลยครับ ศูนย์พวกนี้ที่เฉินจื้อควบคุมเนี่ย มันเหมือนคุกสมัยใหม่ดีๆ นี่เอง พนักงานถูกบังคับให้ทำงานหนักมาก ติดต่อกันหลายชั่วโมงทุกวัน ต้องทำยอดหลอกลวงให้ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้
มีกฎเข้มงวด
ใช่ครับ มีกฎระเบียบเข้มงวดมาก ถ้าใครขัดขืนทำงานไม่ได้ตามเป้า หรือว่าพยายามหนีนะ จะถูกลงโทษรุนแรงเลย มีทั้งขังในห้องมืดทำร้ายร่างกายทุบตี คือเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากศูนย์เลยเด็ดขาด ชีวิตนี่เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยครับ
น่าสะเทือนใจจริง ๆ นะคะ การที่ต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วยังต้องถูกบังคับให้ไปทำร้ายคนอื่นต่ออีก แล้วพนักงานพวกนี้เขาทำงานกันยังไงคะในแต่ละวัน ต้องติดต่อเหยื่อเยอะแยะขนาดนั้น
ต้องทำงานตามสคริปต์หรือบทสนทนาที่ผู้จัดการกับเฉินจื้อเขากำหนดมาให้
คือต้องสวมบทบาท
ใช่ครับ ต้องสวมบทบาทเป็นคนอื่น อาจจะปลอมเป็นผู้หญิงเพื่อให้น่าเชื่อถือ หรือเป็นนักลงทุนเก่งๆ แล้วก็ต้องติดต่อเหยื่อเป้าหมายเยอะๆ พร้อมกันหลาย ๆ ช่องทาง ทั้งแชท ทั้งโทรศัพท์ เพื่อหาคนที่หลงกล
พอเงินจากเหยื่อโอนเข้ามาแล้ว เส้นทางเงินหลังจากนั้นมันไปไหนต่อคะทำไมถึงตามรอยได้ยาก
พอเงินเข้าบัญชีบริษัทปุ๊บ กระบวนการฟอกเงินที่ซับซ้อนก็จะเริ่มเลยครับ เฉินจื้อกับทีมงานเนี่ย เขาจะยักย้ายถ่ายเทเงินพวกนี้ผ่านช่องทางเยอะแยะซับซ้อนมาก อาจจะผ่านธุรกิจบังหน้าต่างๆ เช่น คาสิโนออนไลน์ หรือเอาไปลงทุนอสังหา แต่ช่องทางสำคัญที่ใช้เยอะเลยก็คือ สกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin นี่แหละครับ
ทำไมถึงนิยมใช้สกุลเงินดิจิทัลล่ะคะสำหรับเครือข่ายแบบนี้
การใช้คริปโตอย่าง Bitcoin เนี่ยมันมีข้อดีสำหรับเครือข่ายนี้หลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือมันเร็ว โอนเงินข้ามประเทศได้เร็วมาก โดยไม่ต้องผ่านแบงก์แบบเดิมๆ ที่อาจจะมีขั้นตอนตรวจสอบเยอะกว่า
อือฮึ
อย่างที่สองคือตอนแรกๆเนี่ยคนมองว่ามันมีความเป็นส่วนตัวสูงตามรอยยากกว่า แม้ว่าจริง ๆ แล้วทุกธุรกรรมบนบล็อกเชนมันบันทึกไว้นะครับ แล้วก็ตามรอยได้โดยผู้เชี่ยวชาญ
แต่ก็ไม่ง่าย
ใช่ครับ กระบวนการแกะรอยมันต้องใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ธุรกรรมเยอะ เครือข่ายอาจจะใช้เทคนิคเสริมอีก อย่างเช่น ใช้บริการมิกเซอร์เพื่อผสมเงินจากหลาย ๆ ที่ทำให้ตามยากขึ้นไปอีก ก่อนจะเอาเงินไปแปลงเป็นสินทรัพย์อื่น หรือเอาไปใช้จ่ายต่อไป
ผลกระทบต่อเหยื่อที่เสียเงินไปคงจะรุนแรงมากเลยนะคะ
รุนแรงมากครับ มีรายงานว่าเหยื่อเยอะมากที่เสียเงินออมไปหมดเลย บางคนนี่เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตที่หามาทั้งชีวิตเลยนะครับ ความเสียหายมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันรวมถึงสภาพจิตใจด้วย พวกเขารู้สึกสับสน อับอาย สิ้นหวัง บางคนอาจจะมีปัญหาครอบครัวตามมา หรือแย่ที่สุดคือคิดสั้นก็มีครับ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆ
แล้วขนาดของเครือข่ายนี้มันใหญ่แค่ไหนคะถึงสร้างความเสียหายได้กว้างขนาดนี้ค่ะ
จากข้อมูลที่ออกมานะครับ นี่ไม่ใช่แค่แก๊งต้มตุ๋นเล็ก ๆ นะครับ แต่มันเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่เลย มีโครงสร้างชัดเจน มีพนักงานเยอะแยะ มีการแบ่งงานกันทำ มีกฎเกณฑ์ มีเทคโนโลยีทันสมัยมาช่วยจัดการ ควบคุมบัญชีออนไลน์ การสื่อสารเป็นพันๆหมื่นๆรายการพร้อมกันได้
โห เป็นระบบมาก
ความเป็นระบบเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้มันขยายเครือข่ายไปได้ทั่วโลก แล้วก็หลบการตรวจจับได้นาน
พอขนาดมันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้ แล้วการสืบสวนของสหรัฐจนไปถึงการคว่ำบาตรการยึดทรัพย์ครั้งประวัติศาสตร์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ อะไรคือจุดแตกหัก
หลายหน่วยงานเลย ทั้งกระทรวงยุติธรรม DOJ กระทรวงการคลัง Treasury แล้วก็หน่วยงานอื่น ๆ อีก เขาก็ไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียดเลย กิจกรรมออนไลน์ ความเชื่อมโยงระหว่างคนบริษัทต่าง ๆ ในหลาย ๆ ประเทศ เพื่อจะประติดประต่อภาพทั้งหมดว่าเฉินจื้อกับ Prince Group เนี่ยเขาหลอกลวงแล้วก็ฟอกเงินกันยังไง
แล้วการยึด bitcoin จำนวนมหาศาลขนาดนั้นทำได้ยังไงคะ ในเมื่อตัวการใหญ่ก็ยังหนีอยู่
เนี่ยแหละครับ คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของหน่วยงานสืบสวนยุคใหม่เลย ถึงแม้เฉินจื้อจะยังหนีอยู่นะครับ แต่ทางการสหรัฐเนี่ยเขาสามารถระบุแล้วก็เข้าถึงกระเป๋าเงินดิจิทัล Digital Wallets ที่เชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับกิจกรรมผิดกฎหมายของเครือข่ายนี้ได้สำเร็จ ก็เลยนำไปสู่คำสั่งศาลแล้วก็ยึด bitcoin ไปกว่า 127,000 BTC อย่างที่บอกมูลค่าตอนนั้นก็ราวๆ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์
โอ้โห
ถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยครับว่า แม้จะใช้เทคโนโลยีซับซ้อนแค่ไหนเพื่อซ่อนเงิน ก็อาจจะหนีการตรวจสอบและการยึดอายัดไม่พ้นเสมอไป
นอกจากการยึดทรัพย์แล้วมีมาตรการอื่นอีกไหมคะที่สหรัฐใช้
มีครับ มีการประกาศใช้มาตรการคว่ำบาตรหรือ sanction อย่างเป็นทางการเลย ต่อ Prince Group และก็บุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตัวเฉินจือเองด้วย มาตรการนี้มันส่งผลให้บริษัท หรือคนอเมริกัน หรือใครก็ตามที่ทำธุรกรรมผ่านระบบการเงินสหรัฐเนี่ย ห้ามทำธุรกิจหรือติดต่อทางการเงินใด ๆ กับ Prince Group และคนที่โดนคว่ำบาตรเลย
ถ้าฝ่าฝืนก็ผิดกฎหมาย
ใช่ครับ ผิดกฎหมายเลย เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็จำกัดความสามารถในการเคลื่อนไหวทางการเงินของเครือข่ายนี้ไปได้เยอะมากครับ
แล้วมีความร่วมมือจากประเทศอื่น ๆ ด้วยไหมคะ ในการจัดการกับเครือข่ายข้ามชาติแบบนี้
มีครับ เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่า ความร่วมมือระหว่างประเทศสำคัญมาก มีรายงานว่าประเทศอื่น ๆ อย่างเช่นสหราชอาณาจักร หรือ UK เนี่ย ก็ให้ความร่วมมือในการสืบสวน แล้วก็ช่วยอายัดทรัพย์สิน บัญชีธนาคารของเฉินจื้อ ที่อยู่นอกสหรัฐด้วย การประสานงานระหว่างประเทศแบบนี้มันจำเป็นสุดๆครับ ในการรับมือกับอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้เทคโนโลยี ใช้ช่องว่างกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือ
เป้าหมายสูงสุดของการคว่ำบาตรการยึดทรัพย์พวกนี้คืออะไรคะ นอกจากการลงโทษตัวการ
เป้าหมายหลักเลยคือ หยุดวงจรอาชญากรรมครับ คือ 1. ป้องกันไม่ให้เครือข่ายนี้เอาเงินที่หลอกมาได้ ไปใช้ทำผิดกฎหมายอย่างอื่นต่อ แล้วก็ 2 คือเป็นการส่งสารเตือนไปยังองค์กรอาชญากรรมอื่นๆ ทั่วโลกว่า เฮ้ยทำผิดกฎหมายนะ แม้จะทำซับซ้อน ข้ามแดน ก็ต้องเจอผลที่ตามมาแน่นอน เป็นการยืนยันหลักนิติธรรมในระดับสากลนะครับ
การสืบสวนที่ซับซ้อนขนาดนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริง ๆ นะคะ มันสะท้อนว่าคดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นปัญหาระดับโลกเลย
ถูกต้องเลยครับ ผลกระทบมันไปไกลกว่าแค่ในกัมพูชาหรือสหรัฐ เพราะเหยื่อกระจายอยู่ทั่วโลกเลย การดำเนินการของสหรัฐกับพันธมิตร ก็เลยสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ด้วย ว่าโลกกำลังให้ความสำคัญกับการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ การฟอกเงินมากขึ้น แล้วก็ถึงแม้คนทำผิดจะมีอำนาจมีอิทธิพลแค่ไหน ก็ไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ในระยะยาว
มาถึงข้อกล่าวหาโดยตรงต่อตัวเฉินจื้อบ้างค่ะ มีความร้ายแรงระดับไหนค่ะ
ข้อกล่าวหาที่เฉินจื้อกำลังเจออยู่เนี่ยร้ายแรงมากครับ หลักๆก็คือการฉ้อโกงทางออนไลน์ online fraud แบบเป็นองค์กรเลยนะฮะ การฟอกเงิน money laundering จำนวนมหาศาล แล้วก็ที่น่าตกใจคือ การสมรู้ร่วมคิดในการใช้แรงงานบังคับ conspiracy to commit forced labor
แรงงานบังคับ
ใช่ครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อพนักงานในศูนย์หลอกลวงอย่างทารุณโหดร้าย ข้อหาพวกนี้โทษหนักมากครับ ถ้าถูกตัดสินว่าผิดจริง อาจจะติดคุกเป็น10 10 ปีเลย
ทางการเชื่อว่าเขาเป็นคนควบคุมสั่งการโดยตรงเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ผู้บริหารระดับสูงเฉยๆ
ตามข้อกล่าวหาคืออย่างนั้นเลยครับ เชื่อว่าเฉินจื้อเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการควบคุม สั่งการศูนย์หลอกลวงพวกนี้โดยตรงเลย รู้เห็นอนุมัติการดำเนินการต่างๆ รวมถึงการลงโทษพนักงานที่ไม่ทำตามสั่ง หรือทำยอดไม่ได้ ซึ่งการลงโทษนี้ก็รวมถึงการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยครับ
แล้วมีประเด็นเรื่องการใช้เส้นสายหรืออิทธิพลเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ
มีข้อกล่าวหาทำนองนั้นด้วยครับว่าเฉินจื้ออาจจะมีการใช้สินบน สร้างสายสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ หรือผู้มีอำนาจบางกลุ่ม เพื่อให้ธุรกิจผิดกฎหมายของตัวเองเนี่ยมันดำเนินไปได้สะดวก แล้วก็หลีกเลี่ยงการตรวจสอบได้ ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่เจอบ่อยๆนะครับในองค์กรอาชญากรรมใหญ่ ๆ ที่มีอิทธิพล
การที่เขานำเงินที่ได้จากการหลอกลวงไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อของหรูๆ มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษในทางคดีไหมคะ
การใช้เงินมหาศาลซื้อสินทรัพย์แพงๆ เช่น ภาพวาดหลายล้านดอลลาร์ เรือยอชต์หรือบ้านหรูในหลายประเทศเนี่ย นอกจากมันจะบอกว่ากำไรจากอาชญากรรมมันเยอะแค่ไหนแล้วนะฮะ มันยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้เชื่อมโยงตัวเขากับเงินที่ได้มาแบบผิดๆพวกนั้นด้วย ในทางกฎหมายเนี่ยมันแสดงให้เห็นเจตนาที่จะปกปิดที่มาของเงิน แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นทรัพย์สินที่ดูเหมือนถูกกฎหมายอะครับ
โทษจำคุกสูงสุดถึง 40 ปีในสหรัฐถ้าโดนจับแล้วผิดจริงนี่หนักมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนความร้ายแรง แล้วก็ความเสียหายที่กว้างขวางที่เกิดจากเครือข่ายนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงความทุกข์ของเหยื่อ แล้วก็พนักงานที่โดนบังคับใช้แรงงานด้วย
แล้วสถานะปัจจุบันของเฉิน จื้อเป็นยังไงบ้างคะ เขายังเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่า
ข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยออกมาคือ เขายังหลบหนีการจับกุมอยู่ครับ แล้วก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดผ่านตัวแทน แต่แน่นอนว่าทางการสหรัฐกับหน่วยงานระหว่างประเทศอื่น ๆ ก็ยังตามรอยความเคลื่อนไหวอยู่ แล้วก็พยายามหาทางนำตัวเขามารับโทษตามกฎหมายให้ได้ครับ
การตั้งข้อกล่าวหาเหล่านี้ ถึงแม้ตัวผู้ต้องหาจะยังหนีอยู่ มันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
มีความสำคัญมากครับ อย่างแรกเลยคือมันส่งสัญญาณไปถึงเหยื่อว่า ความยุติธรรมกำลังเดินหน้า อาชญากรจะไม่ลอยนวล อย่างที่สองมันเป็นการเปิดโป้งเครือข่ายอาชญากรรม ให้คนทั่วไปได้รับรู้ถึงกลวิธี ความโหดร้าย เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนตกเป็นเหยื่อเพิ่ม และอย่างที่ 3 มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และก็ศักยภาพของระบบกฎหมาย ในการจัดการกับอาชญากรข้ามชาติ ที่มีอำนาจ มีอิทธิพล ไม่ว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ตามครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ปฏิกิริยาจากฝั่งกัมพูชา แล้วก็มุมมองจากนานาชาติบ้างค่ะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องมีเสียงสะท้อนกลับมาแน่นอน
แน่นอนครับ ทางรัฐบาลกัมพูชาเขาก็ออกมาแถลงนะครับทำนองว่ายังไม่เจอหลักฐานชัดเจนพอที่จะยืนยันว่าเฉินจื้อหรือ Prince Group เนี่ยทำผิดกฎหมายร้ายแรงในประเทศ แล้วก็ขอให้ทางสหรัฐแสดงหลักฐานที่ชัดเจนก่อนที่จะดำเนินการอะไรเพิ่มเติม พร้อมกับยืนยันว่า Prince Group เป็นบริษัทใหญ่ที่ทำธุรกิจตามกฎหมายท้องถิ่น แล้วก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนนักลงทุนรายใหญ่อื่นๆ ครับ
ท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาที่ดูเหมือนจะปกป้องหรืออย่างน้อยก็ตั้งคำถามกับข้อกล่าวหาของสหรัฐเนี่ย มันสะท้อนความซับซ้อนอะไรบ้างไหมคะ ในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่น
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากครับ ท่าทีแบบนั้นอาจจะสะท้อนได้หลายอย่างเลย อย่างแรกก็เรื่องอำนาจอธิปไตย ที่ทุกประเทศก็ต้องปกป้องพลเมือง บริษัทในประเทศตัวเอง จนกว่าจะมีหลักฐานชัดๆ มายืนยัน อย่างที่สองคือ Prince Group เนี่ยเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชา มีโครงการเยอะแยะที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจการจ้างงาน การจะไปทำอะไรแรงๆกับบริษัท ก็อาจจะกระทบวงกว้างได้
อือหือ
อย่างที่ 3 ก็อาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ทางการเมือง สายสัมพันธ์ที่เฉินจือสร้างไว้เข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งทำให้การจัดการเรื่องนี้มันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระดับโลกต้องเจอ เวลาที่ต้องไปจัดการกับคนหรือองค์กรที่มีอิทธิพลสูงในประเทศนั้นๆ ครับ
แล้วปฏิกิริยาของคนทั่วไปในกัมพูชาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
สำหรับคนทั่วไปในกัมพูชา ข่าวนี้สร้างความประหลาดใจมากครับ เพราะภาพจำของ Prince Group คือบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ สร้างตึกสร้างอะไรเยอะแยะ ไม่ค่อยมีใครคิดว่าจะมีเรื่องหลอกลวงระดับโลก การบังคับใช้แรงงานซ่อนอยู่เบื้องหลังขนาดนี้ มันก็ทำให้เกิดความกังวล ความสงสัย แล้วก็ความอยากรู้ข้อเท็จจริงมากขึ้นในสังคมครับ
แล้วทางฝั่งนานาชาติล่ะคะ
ส่วนปฏิกิริยาจากทั่วโลกก็มีหลายแบบครับ หลายประเทศ องค์กรระหว่างประเทศก็แสดงความกังวลต่อปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ การค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงกับคดีนี้ แล้วก็สนับสนุนการดำเนินการของสหรัฐในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ อย่างที่บอกไปคือ UK ก็ร่วมมืออายัดทรัพย์สิน แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องแรงจูงใจทางการเมือง หรือมองว่าเป็นการแสดงอำนาจของสหรัฐในภูมิภาคอาเซียน
แต่โดยรวมแล้วการดำเนินการของสหรัฐก็ได้รับการสนับสนุนพอสมควร โดยเฉพาะในประเด็นการปกป้องเหยื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความเห็นอกเห็นใจห่วงใยเหยื่อที่เสียเงินไปเยอะแยะกับขบวนการนี้อย่างกว้างขวาง ทำให้การดำเนินการเพื่อหยุดเครือข่ายแล้วก็ยึดทรัพย์มาเยียวยาเหยื่อ ถึงแม้จะทำได้ยากก็ตาม ได้รับการสนับสนุนพอสมควร สารสำคัญที่ส่งออกไปจากคดีนี้ก็เลยค่อนข้างชัดครับว่าการหลอกลวงออนไลน์มันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงระดับโลก และความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งจำเป็นในการต่อสู้กับปัญหานี้
สรุปแล้วปฏิกิริยาที่หลากหลายนี้ก็สะท้อนว่ากรณีของเฉินจื้อไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมธรรมดา แต่เกี่ยวพันกับประเด็นเศรษฐกิจการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นกรณีศึกษาที่ซับซ้อนที่แสดงให้เห็นว่า องค์กรอาชญากรรมยุคใหม่ มันแทรกซึมใช้ประโยชน์จากโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองได้ยังไง แล้วในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามของประชาคมโลก ในการสร้างกลไกมารับมือกับความท้าทายพวกนี้
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดของเฉินจื้อแล้วก็ Prince Group เนี่ย มีบทเรียนสำคัญอะไรบ้างคะ ที่เราพอจะถอดออกมาเป็นประโยชน์ได้บ้าง
มีบทเรียนที่สำคัญแล้วก็จับต้องได้หลายข้อเลยครับ ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ อันตรายที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะกลโกงที่มาในรูปแบบความสัมพันธ์หรือโอกาสลงทุนที่มันดูดีเกินจริงไป เราต้องรู้ตัวว่านักต้มตุ๋นเดี๋ยวนี้เขาเก่งมากในการสร้างเรื่อง ใช้จิตวิทยาได้แยบยลจริง ๆ การระวังคนแปลกหน้า ข้อเสนอที่น่าสงสัยนี่เป็นพื้นฐานเลยครับ
การพึ่งพาความร่วมมือระหว่างประเทศก็ดูจะเป็นกุญแจสำคัญในกรณีนี้ด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ บทเรียนที่ 2 คือพลังและความจำเป็นของความร่วมมือระหว่างประเทศ อาชญากรรมไซเบอร์ การฟอกเงินยุคนี้มันข้ามพรมแดนไปหมดแล้ว การที่สหรัฐ อังกฤษ ประเทศอื่น ๆ ร่วมมือกันสืบสวน แชร์ข้อมูลดำเนินการทางกฎหมาย มันแสดงให้เห็นว่านี่คือทางที่ดีที่สุด ในการรับมือกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ซับซ้อน
แล้วในมุมของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไปล่ะคะ
บทเรียนที่ 3 ครับ ความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ due diligence คือก่อนจะตัดสินใจลงทุน โอนเงิน หรือให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครทางออนไลน์ ควรใช้เวลาตรวจสอบความน่าเชื่อถือของคนคนนั้น เว็บไซต์นั้น หรือบริษัทนั้นๆ เสมอ หาข้อมูลหลาย ๆ แหล่ง ค้นข้อมูลเพิ่มหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ มันช่วยป้องกันความเสียหายได้เยอะมากครับ
บทบาทของการบังคับใช้กฎหมายก็ดูจะมีความหวังขึ้นมาบ้างนะคะ
แน่นอนครับ บทเรียนที่ 4 คือ ประสิทธิภาพของการบังคับใช้กฎหมาย แม้จะเจอความท้าทาย กรณีนี้แสดงให้เห็นว่าถึงแม้อาชญากรจะใช้เทคโนโลยีซับซ้อน หรือมีอิทธิพลแค่ไหน การสืบสวนจริงจัง การดำเนินทางกฎหมายที่เข้มแข็ง การใช้มาตรการอย่างคว่ำบาตรมันหยุดยั้ง และสร้างผลกระทบต่อเครือข่ายอาชญากรรมได้จริง มันเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็สร้างความหวังให้สังคมครับ
ประเด็นเรื่องสกุลเงินดิจิทัลล่ะคะ มีบทเรียนอะไรจากตรงนี้บ้าง
บทเรียนที่ 5 ครับ การทำความเข้าใจความเสี่ยงและศักยภาพของสกุลเงินดิจิทัล กรณีนี้ชี้ว่าคริปโตเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ไร้ร่องรอยซะทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญตามรอยได้ บทเรียนก็คือเราควรเรียนรู้วิธีใช้เทคโนโลยีนี้อย่างปลอดภัย เข้าใจกลไก แล้วก็รู้ถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ควรมองข้ามแค่เพราะมันใหม่หรือซับซ้อน
และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ จากเรื่องนี้คืออะไรคะ
บทเรียนที่ 6 ซึ่งผมว่าสำคัญมากคือ อย่าตัดสินอะไรจากภาพลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวครับ Prince Group กับเฉินจื้อเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดี น่าเชื่อถือสำเร็จใจบุญ แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยการหลอกลวง ความโลภความทุกข์ของคนอื่น นี่เป็นเครื่องเตือนใจที่แรงมากครับว่า ในโลกที่ซับซ้อนแบบนี้เราต้องมองให้ลึกกว่าเปลือกนอก ต้องตั้งคำถาม แล้วก็อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ แค่เพราะสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน
บทเรียนทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ กรณีของเฉินจื้อและ Prince Group เป็นเหมือนกระจกสะท้อนภัยอันตรายในยุคดิจิทัล แต่ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการต่อสู้กับอาชญากรรมเหล่านี้ด้วย มันกระตุ้นให้เราต้องระวังตัวเองมากขึ้น ตรวจสอบข้อมูลให้ดี เข้าใจความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ยังให้ความหวังว่ากลไกทางกฎหมายและความร่วมมือระหว่างประเทศ สามารถจัดการกับผู้กระทำผิดที่มีอิทธิพลได้นะคะ
ถูกต้องครับ บทเรียนพวกนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรตระหนัก โดยเฉพาะในยุคที่เราใช้ชีวิตผูกกับโลกออนไลน์มากขึ้น การเรียนรู้จากกรณีใหญ่ ๆ แบบนี้ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และก็ช่วยให้เราตัดสินใจอะไรๆได้อย่างรอบคอบและปลอดภัยมากขึ้นครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกที่เข้มข้น แล้วก็ให้แง่คิดมากมายในวันนี้ เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อนมาก ๆ ตั้งแต่การผงาดขึ้นของ Prince Group กลโกง Pig Butchering ที่น่ากลัว สภาพการบังคับใช้แรงงาน การสืบสวนครั้งใหญ่ของสหรัฐ ปฏิกิริยาจากนานาชาติ จนถึงบทเรียนสำคัญที่เราได้รับนะคะ
ครับ และก่อนจะลากันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยนะครับ ให้เราได้นำกลับไปคิดกันต่อ ในยุคที่ธุรกิจใหญ่ ๆ มันซับซ้อน แล้วก็ดำเนินงานข้ามชาติกว้างขวางแบบนี้ เราในฐานะคนธรรมดาหรือสังคม จะมีเครื่องมือหรือวิธีไหนบ้าง ที่จะสามารถตรวจสอบ แล้วก็สร้างความมั่นใจในความโปร่งใสขององค์กรเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง
เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญมากค่ะ หรืออีกประเด็นที่น่าคิดต่อคือ กลไกความร่วมมือระหว่างประเทศในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ การฟอกเงินข้ามชาติที่มีอยู่ตอนนี้ มันมีประสิทธิภาพพอหรือยัง แล้วจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้ยังไงในอนาคต และสุดท้ายอะไรคือช่องโหว่ทางจิตวิทยาที่ทำให้คนยังคงตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงรูปแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ทั้งๆที่ก็มีการเตือนภัยให้ข้อมูลอยู่ตลอด ลองนำคำถามเหล่านี้ไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ